ตึบปาดาดาดับ นี่ไงเอเคโคเท มีใครต่อยกับผมบ้างครับ มาต่อยเล่นก่อน ก่อนที่คนจะเข้ามา ท้าในคนนี้ต่อยคนนี้น่าจะส่งบ็อกซิ่ง ต่อยด้วยได้ไหมครับ พี่ครับ พี่ครับต่อยไหมครับ อ๋อไอสัตว์ เหี้ยมีคนยิงเลย ไปก็ได้วะเดี๋ยววิ่งเล่นเกม
โกดังสนามบินนะไอเลี่ยน
ต่อยด้วยได้ไหมครับ
ด้วยกันสิ
ไอเลี่ยน เอาวี
โอ้ย
ยับ เฮ้ยมิดเฟิลไหวสัตว์ชัวร์ โอ้มิดเฟิลอะไรวะเนี่ยชาวไซย่าไอ้เหี้ย ชาวไซย่าเฮ้ย เฮ้ยไอสัตว์ของจริง อุ้ย แตกหนึ่ง อุ้ย อุ้ยเฮีย อุ้ย เฮียกูเจอสาวไซย่า อุ้ย เฮีย อุ้ยคอแตกใหญ่เลยสัตว์ อุ้ย เฮีย สาวไซย่า ที่ของจริงสัตว์ โอ้โหยี่กูเจอตึงแล้วไอ้สัตว์ กะว่าจะมาตบไก่เฉยๆเหี้ยแม่งมาถึงเจอตึงเลยแต่ไม่เท่าไหร่หรอก มา เก่งเหรอ เก่งเหรอ หืม โอ้เฮียเก่งว่ะไอ้สัตว์ แหลกวะ เฮ้ย เฮ้ยมึงหลบมึงเกินไปปะเนี่ยเฮ้ย เฮีย ต่อคิวเฮียอะไรอย่ามาต่อไอ้สัตว์โอ้โหแม่งเอ้ย เจอกูก่อนเท่านั้นแหละไอ้สัตว์กรีดแน่นอนอ่ะ กะจะบอกไม่ถูกเลยใช่ไหมไอ้สัตว์
พี่จ้าครับต่อยไหมครับ
ต่อยครับต่อยครับ เดี๋ยวผมยังไม่รีเลือดเลยดิรอก่อนผมดูคู่นี้ก่อน เล่นด้วยได้ไหมครับ
เอาเขามาต่อแถวต่อย
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับเขาอยู่ไหนครับสูตรอื่นเขาอยู่ไหนครับเขาต่อยกันอยู่ครับทุกคน
เอาเขาต่อย
มาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
เอาดิ
กี่คนวะเนี่ยกี่ร้อยคนวะเนี่ย
ต่อคิวต่อคิว
อุ้ย
วัดอิดิ
ต่อคิว
อะไรกันเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าต่อยมั่วอย่าต่อยมั่ว
มาต่อคิวนี่ไงไอ้สัตว์
อะไรเนี่ยมั่วซั่วจัด
มึงจะลุมกันทำเหี้ยเลยวะ
เฮ้ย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 ใครบูทไป
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มึงจะลุมกันทำเหี้ยเลยวะ
เออแล้วใครจะบูทไปทำไมอ่ะ
ไม่มีมารยาทไงเฮีย
ทำไมอ่ะอูอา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 
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสุดหล่อเฮ้ยใครเป็นไรอ่ะ
สวัสดีครับ
กูให้พวกมึงออกกล้องกันเต็มที่เลยอะพวกมึงเชิญครับ
อู้เฮียฆ่ากันตามสบายเลยตรงเนี้ย
ครับสุดหล่อครับ
กูว่าแล้ว
เอาเลยครับ
สวัสดีครับสุดหล่อ
เอาเลยครับ
ออกทีวีเออเออเออเดี๋ยวผมเป็นคนถ่ายเอง
เกินเลยครับ
ฮัลโหลครับใส่เป็นเลิฟ
สวัสดีครับสุดหล่อ
เลิฟเป็นไร
มันเลย
เอ็กทำเซิร์ฟพัง
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่รอสักครู่นะ
มันเลย
คอนคูครับ
ตาไหลว่ะไอ้เหี้ยน้ำตาไหลข้างเดียว
สวัสดีครับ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 
มากันครับทุกคนมามามา
ซิมเจียวใช้ดีจริงป่ะครับ คอนคูไป
มาทำที่อะไรกันเนี่ย
เทรนนิ่งได้ไหมครับลง
คนนี้เขาตายอะครับ คนนี้เขาตาย คนนี้เขาตาย
ใครก็ได้ช่วยกูด้วยเฮียใครก็ได้ช่วยกูด้วยสัตว์กูแบบเฮียอะไรวะเนี่ย ปิดจอหนีมาก่อนไอ้เฮียมึงดูดิมึงตามกูได้ป่ะไอ้สัตว์ ดิ ดิเฮีย มาดิตามกูได้เปล่า เหี้ยตามกูได้เปล่าไอ้สัตว์
User joined your channel.
ได้ยังฮะ ได้ใช่ปะ
ได้ยังอ่ะ
ยัง
เฮ้ยไอ้เก่งอยู่แล้วแป๊บเดียว
ตามกูได้เปล่า
12
Sound muted.
ตามกูไม่ได้ดิสัตว์ ไงเหี้ย
ดังมาครับติด
เหี้ยเฮ้ยของจริงจัดไอ้สัตว์ เหี้ยของจริงจัด นี่มาเดสัตว์ตามกูไปได้แล้ว เอ้าตกลง ไอ้เคี้ยแม่งต่อยเก่งกันทุกคนเลยสัตว์ เคี้ยอะไรของพวกมึงวะมึงมา เฮ้ยมึงเป็นอะไรของมึงวะกูถามหน่อยดิมึงเป็นอะไร
มึงใครเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงใครเนี่ยไอ้เหี้ยควายเหี้ยเนาะไอ้สัตว์เหี้ยควาย มึงเป็นใครฮะไอ้เหี้ย
เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรสัตว์
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์เออประจานบ้างนี้เป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไร
เป็นเหี้ยอะไรควายกูถามมึงตอบกูดิ เหี้ย
เป็นเหี้ยอะไร
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
มึงเงียบกับเหี้ยอะไรควาย
เหี้ยอะไรกระจอก
ผม
เดี๋ยวมึง มีไมค์ไหมสัตว์พูดดิ
เฮียกูซื้อไมค์ให้ใหม่ไหม
เหี้ย
ขอโทษครับได้ครับ
ซื้อหูฟังเขาไม่แถมไมค์เหรอไอ้เหี้ย
ได้พอดี
ซื้อเลยครับไมค์
มึงกราบตีนกูดิเดี๋ยวกูให้อภัย
ซื้อไอแฮป CPU ดิเหี้ย
ไอแฮป JB ไอแฮป JB อะ
เหี้ยไอแฮป CPU ได้ควาย
โทษผิดนิดหน่อยโทษ
ไอ้เหี้ย กูย้ายที่ก่อนไอ้สัสแม่งไม่ได้ต่อยเลยเหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้นั่นเซ็งเลยอะไอ้เหี้ยแบบกูเข้ามาต่อยกูทีเดียวแบบว่าเซ็งเลยอะไอ้เหี้ย แล้วมึงเข้ามาปวดอีกทีนึงกูย้ายเซิร์ฟแล้วนะไอ้สัตว์กูบอกไว้ก่อน ต่อแถวมาไอ้เหี้ยต่อแถวมาเลยใครจะเล่นน่ะใครจะต่อยอะรอเซิร์ฟเปิดอยู่ จะได้ตีกับดีจีต่อไหมเนี่ยไอ้เฮียดีจีไปนอนหมดแล้วไอ้สัตว์
Hey, wake up.
ต่อแถวต่อแถว ต่อแถวนี้ต่อแถวนี้
Sound resumed.
ว่าไงเซิร์ฟ
ลุงทำอะไรอ่ะ
เล่นเซิร์ฟต่อย
อ๋อต่อยเล่นอยู่เหรอ
เฮียเอกเมื่อไหร่เซิร์ฟจะเปิดเนี่ยไอ้เฮียเอ้ยดีจีมันไปนอนหมดแล้วนะเบอร์ไอ้เฮีย
User left your channel.
หายยังเนี่ย
มึงจะเข้ามาต่อยทำเหี้ยอะไรหัวดำไอ้สัตว์มึงต่อแถวไม่เป็น
ก็ยัง 32อยู่
หรอ ง่าย
กูไอ้เหี้ยนี่
ฮะไอ้เหี้ย
ลุงต่อยผมทวีนได้ป่ะลุง
มึงดูดิไอ้เฮียมาดูดิมันไม่ต่อแถวเลยเดี๋ยวมึงไปต่อแถว
ก็ทำให้ฉันสดใสพอ
ไปบอสลง
ไปวัดลงไปวัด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 
ลงเป็นผมผมบอกแล้ว เป็นผมผม
ออกไปไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮีย กูไปไหนไม่ได้เลย ไอ้แจ็คเฮีย ไปไหนไม่ได้เลย อยากเล่น GTA เฮีย มีเซิร์ฟไหนน่าเล่นบ้างวะไอ้สัตว์
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง